สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Blox Fruits นะครับหลังจากที่เราไม่ได้อัดคลิปเล่นเกมนี้แบบ ฟาร์มมาอย่างยาวนานนะครับผมตอนนี้พี่ก็เลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม แล้วนะครับผมคือ part ที่แล้วอ่ะพี่อยู่เรือผีใช่ไหมแต่ว่าพี่ก็ไปแบบว่าไปทำคลิปไปทำคอนเทนต์อื่นมานะครับผมตอนนี้ก็เลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม แล้วนะครับผม อีกแค่ สี่สิบเจ็ด เลเวลเท่านั้นพี่ก็จะสามารถไปสู่เกาะที่สามได้แล้วนะครับผมแต่วันนี้นะครับผมเรามาในธีมสงกรานต์ Day นะครับผมเราก็จะร้อนนิดนึงส่วนเราก็จะถอดเสื้อแล้วก็กางเกงขาสั้นนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้นะครับผมเราจะฟาร์มอยู่ที่เกาะไหนนะครับผมแล้วเกาะสามจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะวันนี้พี่จะได้ไปอย่าง แน่นอนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับแว่นสีแดงแล้วก็หูกระต่ายมุงมิงมุงมิงกับเสื้อไม่ใส่กับขาสั้นสุดเท่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับแต่ก่อนที่เราจะไปเราก็ไปสุ่มผลปีศาจกันก่อนนะครับผมจากสูตรของน้องๆครับ มาครับตอนนี้พี่ก็มาอยู่หน้าตัวสุ่มผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้พี่มีสูตรจากน้องๆทั้งบ้านนะครับผมมานะครับผมเป็นสูตรจากน้องสปายอีโรเจนนะครับผมบอกว่าพี่ครับผมมีสูตรไม่มีรอเรือหนึ่งนะครับผมกระโดดหน้าคนสุ่มสามรอบสองครับวิ่งรอบคาเฟ่ห้ารอบขยันจริงสามพิมพ์ว่าขอผลดีๆนะรุงรุงรอเรือนะครับผมสี่สุ่มแล้วผมได้ผลพระ สั่นและกาวิตี้ครับพี่นานผลสั้นเหรอยังไม่เคยมีไว้ครอบครองเลยมาเดี๋ยวพี่จะจัดให้นะครับผมมาดูกันสิว่า สูตรของเจ้าสปายอิโรเจนเนี่ยมันจะมีดีขนาดไหนนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมมาถึงกับข้อแรกนะครับผมกระโดดหน้าคนสุ่มสามรอบโอ้ยสบายเนี้ยอ่ะ นี่นะอยู่หน้าคนสุ่มนะเดี๋ยวไม่น่าพอเดี๋ยวก็เถิบแป๊บนึงนี่หน้าแล้วอ่ะกระโดดสามครั้งนะหนึ่งสอง สามครับผมแล้วก็ข้อที่สองนะครับผมวิ่งรอบคาเฟ่ห้ารอบได้เลย ก็สุดท้ายนะครับผมห้ารอบโอ้โหหอบแหกเลยเหนื่อย พี่ไม่ต้องมาวิ่งรอบคาเฟ่ห้ารอบเนี่ยฮะถ้าไม่ได้นะไม่ได้นะถ้าสุดเจ้าไม่ติดนะต่อไปครับผมพิมพ์ว่าขอผลดีๆนะรุง ได้เลยครับผมนี่พิมพ์เลย ขอผลดี ดีอันนี้สองตัวเลยนะพิมพ์ตามหมดเลยนะ นะนะรุง <laughs> ชอบอ่ะ ขอผลดีๆนะรุงแล้วก็สุ่มครับผมได้ผลพระสั่นและกาวิตี้ เดี๋ยวเองมาดูซิว่าเป็นยังไงมากดสุ่มเลย มาดู โอ้โหใช้ตังค์เยอะด้วยสองแสน มาดูกันนะครับกด โอ้โห ผลนี้อีกแล้วเป็นไงล่ะ ผลพระผลสั่นและกาวิตี้ยังไงล่ะ นี่ไงล่ะ ผลสั่นไหมล่ะถือเนี่ยมือสั่นเลย โอ้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมแต่เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยนะครับผมแต่สำหรับสูตรนี้ครับยังไม่ผ่านพี่ไม่ให้ผ่านมันเกลือนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อนะครับผมว่าจะเป็นที่ไหนอะไรยังไงได้เดี๋ยวเราไปสู่โลกสามกันเราอาจจะได้สุ่มผลอีกทีที่โลกสามไปกันเลย มาครับพี่ก็มาถึงจุด quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือตอนนี้พี่ก็ฟาร์มจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ใช่ไหมก็สามารถตีตัวบนได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะฟาร์มแบบบ้าคลั่งนะ อีกประมาณ สี่สิบเจ็ด เวลอย่างที่บอกไว้นะผมเดี๋ยวเราจะไปถึงโลกสามกันเรามาดูซิว่าโลกสามนะมีอะไรให้เราทำบ้างแต่ว่าเราอัดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับแปลงร่างเป็นพระเอาแปลงร่างเป็นพระก่อนเป็นพระที่ไล่ต่อยเออครับพี่จะบอกให้นะอย่างหนึ่งว่าพี่ได้หมัด superhuman มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่พี่ก็ก้มหน้าก้มตาทำมานะครับผมจนได้หมัด superhuman มาเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็จะคงจะใช้หมัดนี้ยาวๆนะครับผมไว้มี plan ว่าจะใช้หมัด วี สอง ตัวอื่นเมื่อไหร่ พี่ก็จะมานั่งไล่ไล่ทำเอานะครับแต่ตอนนี้ใช้ superhuman ไปก่อนนะเพราะมันแรงมากก็รัวมากๆเลย นะครับผมตอนนี้เราก็ฟาร์มกันบนนี้ไปยาวๆนะครับผมมาเรื่อยๆไปอ๋อมันเกิดวนวงเป็นวงๆโอเคจริงๆเราไม่ต้องเปิดฮาคิสังเกตก็ได้นะเราก็ต่อยได้เลยนะเนี่ยแต่ว่าเราจะดูตำแหน่งมันได้ไงใช่ไหม เรียบร้อยครับโอ้โหในที่สุดเราก็ได้ตีเกิดยังไม่รู้นะ เจ้าบอสไทชิปเปอร์นะครับผม เขาว่า drop ตรีศูนย์ด้วยนี่ใช่ปะสามง่าม ทรายคิปเปอร์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกิดไหมจะเรียกเจ้ามาสู้กับเราไหมเดี๋ยวเราไปดูกันมาแล้วมาเจอกันเลยหวัดดีเพื่อนมายืนรอเราเลยนะทรายคิปเปอร์เลเวลหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้ามาเจอกันหน่อยมาอืมอืมอืมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับอือหือขอได้ไหมที่ถืออยู่ขอได้ไหม ขอได้ไหมอือหือขอได้ไหมโอ้เราต่อยรักษาระยะห่างได้นะเพราะต่อยกระเด็นนะครับต่อยรักษาระยะห่างว้าย มันพ่นน้ำสงกรานต์ใส่เราอะน้องๆมันพ่นน้ำใส่การสงกรานต์ใส่พี่ อืม เอออีกนิดเดียวอืมว้ายดูดดูดมันดูดแทนรอบนี้มันไม่พ่นใส่แล้วมันดูดแทน เอออีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียววู้ฮู้เรียบร้อยนะครับผมขึ้นมาสองเลเวล เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตนะครับผมสาม สองหนึ่งมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องตรงนี้แป๊บกล่องมันเยอะเหลือเกินตรงนี้ เงียบว้าว ชื่นใจชื่นใจมาก กล่องมันเยอะเห็นกล่องไม่ได้แล้วใจสั่นนะเห็นอุ้ยกล่องฟ้ากล่องฟ้าไว้กล่องฟ้าโอ้ ใจสั่นมากไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อเดี๋ยวไปเจอที่ตอน move to the sea tree ไป เรียบร้อยครับผม ยินดีด้วยคุณถึงเลเวลพันห้าแล้ว คุณพร้อมที่จะไปโลกต่อไปหรือเปล่า ขอพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ในโคลอสเซียม โอเค เดี๋ยวพี่จะไปโลกสามกันนะครับผม เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไง พี่จะได้ทำอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลย ระหว่างทางที่พี่กลับมาจากเกาะนั้นนั้น พี่ก็ได้พบกับไข่นี้นะครับผม มันเป็นอีเวนต์ของ Blox Fruits นะ มันจะเป็นผลปีศาจ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับผม อันนี้ไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่ได้ตั้งใจหาเลยจริงๆแมบแมบปุ๊บ มันอุตส่าห์เป็นไข่ให้เรา มันก็ยังจะเป็นผลแบบนี้ให้เราอีก ผลบาร์กี้ เออ วางเลย กลายเป็นไข่สิแน่จริงอ่ะโธ่ไปเดี๋ยวเราไปสู่โลกสามกัน เดี๋ยวเราไปที่โคลอสเซียมกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าโคลอสเซียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับผม ตุ๊ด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  โอ้โห เสียงยังมัน โคลอสเซียม มับ นี่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับผมเราก็เจอเป็นที่เรียบร้อย King Red Head ใช่ไหม มาเดี๋ยวเรามาคุยกับ King Red Head โอ้โห Red Head ของจริงบอกเลย เฮ้ยเขาชอบหมวกเจ้ามากเลยเขาขอได้ไหม โย่ แล้วนี่คุณสึกเด็กวัดไม่ใช่ เหงา เหงาอ่ะ เอ้า แอดมินเหรอเนี่ย โอ้โห เองเป็นแอดมินเหรอเนี่ย ทำไมล่ะแอดมิน คุณไปเคารพ อาร์ ไอ พี อินดาสำหรับฉันได้ไหม ฉันต้องการให้เขาโผล่มาที่สามารถอัปเดตสิบห้า ฮะ ฮะ เคารพอินดา อินดาคือ อินดาคือแล้วที่นี่ที่ไหน แล้วมัน โอ้โห มันเท่เกินไป คือเราเข้าไปคุยใช่ไหม นี่เราต้องเข้าไปคุยกับเขาใช่ไหม เหมือนเขาถือดาบเหรอ เฮ้ย นั่นมันโยรุ เราเตรียมตัวก่อนดีกว่า เราไม่ประมาทเขาแน่ๆ <laughs> มันอยากคุย มันไม่มีคำให้คุยอ่ะ พี่ว่าพี่แปลงร่างดีกว่า พี่แปลงร่างเลยละกัน เรากำหมัดเข้าไป กดฮาคิ นั่น กดฮาคิรู้เลยว่า โอ้โห มันเอากับเราแน่ ใช่ไหม ได้ด้วย ว้าว แอดมิน ใช่ มันคือแอดมินแน่ๆ อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เฟี้ยวอ่ะ เอาเรื่องมันเต็มอีกแล้ว อ้าว ขับมาคาเฟ่ เฮ้ย อ๋อ ไอคนนี้สู้กัน โอ้โห ดูฉากนี้ครับน้องๆ เฮ้ย แอดมินหัวแดง กับไอ้นี่แอดมิน ไอ้นี่คือแอดมินแน่เลย ที่เคยเจอมันยืนอยู่ตอนนั้น ตกที่หนึ่งในเกาะ ใน map เอ้ย ปุ๊บปั๊บ โอ้โห นี่มันหนังแอคชั่น อาร์ พี จี เฮ้ยจึ๊บ โอ้โห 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 ฉากนี้บอกเลยว่าตราตรึง โอ้โห โอ้โห ฟันกันโยรุกับโยริ <laughs> โยรุสอง เอ้า พลาดท่า แพ้เหรอเนี่ย ไม่นะ อย่าทำเขา อย่า เอื้อ เออข้าเพิ่งเจอเขาครั้งแรก อย่าสังหารเขาเลย อุ้ย โอ้โห วิ่งเอาดาบมาชน โอ้ โอ้ โอ้โห เขาจมไปในดินแล้วคุยกับมิสเตอร์กัปตันที่ Green Zone จดหมายข้อความมาจาก King Red เอ เค เอ My Name สี่สิบสาม อ่าน เพื่อนรักของฉันนี่เป็นข้อความทางจิต ฉันได้รับการเปิดผนึกปิดผนึกด้วยว่ะโดย อาร์ ไอ พี อินดรา ในทะเลที่สาม ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณโปรดมาช่วยฉันโดยเร็วที่สุด เอ็ก โอ เอ็ก โอ King Red Head เอ เค เอ My Name My Game สี่สาม Onward คุยกับมิสเตอร์กัปตันที่ Green Zone โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อกี้ แต่มันเป็นฉากที่พี่ชอบมากเลยมันมันมากไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ Green Zone นะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เก็บกล่องแป๊บ ไป Green Zone กันดีกว่า Green Zone ฝั่งไหนวะ นี่ไงใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยมิสเตอร์กัปตัน วับ จุดจุดจุด I can take to the third sea. What would you like to go? Yes, go now. มาครับตอนนี้พี่ก็อยู่ที่โลกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันอยู่ที่ท่าเรือที่ใหญ่มากๆ กับข้างหลังนี่คืออะไรเนี่ย เอิมมันน่าจะกด quest ได้นะ ห่างออกไป ยี่สิบเอ็ด เมตร อ๋อบนนี้นะครับผม ว้าว เฮ้ย pirate นี่มันจิกโก้แถวนี้ อ๋อ นี่ quest อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวพี่ขอสำรวจแป๊บหนึ่งได้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวกดก่อน เราขอดู quest แป๊บหนึ่ง โอ้โห เศรษฐีโจรสลัดนะ ให้เราตีกับเศรษฐีโจรสลัดด้วยนะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราขอสำรวจเกาะแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้คือ blacksmith นะ สามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ย ให้อัปเกรดพลังดาบ อ๋อ อัปเกรด saber ได้ แต่ว่าเรายังไม่มีของเลย ส่วนนี้ก็เป็น monster โอ้โหก็พูดเล่นพูดเล่นจะตีอย่างเดียวเลยโอ้โหนี่มันเกาะอะไรครับเนี่ย ว้าว เดี๋ยวพี่ขอสำรวจก่อนนะ มันมีอะไรที่พี่ดูบ้างอ่ะนี่น่าจะเป็น อุ้ยอันนี้จะเป็น monster อุ้ยมีกล่องเก็บกล่องกล่องแรกของของอันนี้นี้ เฮ้ย มันดูยิ่งใหญ่อยู่นะ มันดูแบบ เออ ไม่รู้เลยว่าต้องไปตรงไหนต่อเนี่ย อืม เดี๋ยววิ่งมาข้างหลังก่อนนะ ตรงนี้ข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะน้องๆ ไม่มี เอ็น พี ซี เลย แล้วเราจะสุ่มผลตรงไหนวะเนี่ย เอ่ออันนี้คือเกาะ มีเกาะ มีเกาะอยู่ข้างหลังด้วยนะน้องๆทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเกาะไอ้ใหญ่ๆนั่นน่ะ ไอ้ไอ้ท่อนซุงนั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเกาะนั้นมี เอ้ย แต่ว่ามีเกาะปราสาทอยู่ เราไปเกาะปราสาทแทนดีกว่า ไป เดี๋ยวเราไปเกาะ เอ้ย เดี๋ยวเราไปนั่งเรือไปดีกว่า เราอยากจะชมเมืองนิดนึง ข้างหน้ามีท่าเรืออยู่นะ เราไปท่าเรือกันนะผมเรานั่งนั่งไป ชมกันว่าที่นี่จะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับผม ขอสำรวจก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำ quest เพราะว่าไม่เคยมาเลย นี่มันเป็น first ครั้งแรกของพี่นะ เอ่อกัวไหนขายเรือยืมหน่อยอยู่ขายซื้อเรือแป๊บหนึ่งนี่เลย หวัดดี ขอซื้อเรือหน่อยได้ไหม ห้าพัน สวานโอเค โอ้โห มันจอดนี้เลย ตกน้ำ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจกันว่าจะมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับผม แมปสำรวจโลกสามไปโก้โอ้โหมีต้นไม้ยักษ์อ้าวติด มาแล้วครับหลังจากที่เราไปหาข้อมูลมาครับผมอุ้ยพี่บอก <laughs> ได้เกาะนั้นแหละครับคือเกาะที่เราจะต้องไปแต่ว่าโอ้โหมันโคตรไกลเลยอะมันไกลจากเกาะเริ่มที่เรามามากแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะมุ่งหน้าไปสู่เกาะนั้นเราจะไปเรียนรู้ตรงเกาะนั้นก่อนว่ามันมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับผมว่าพี่ต้องไปหาข้อมูลเพราะพี่ไม่รู้จริงๆถ้าพี่ให้พี่หาเนี่ยพี่บอกเลยว่าพี่หน้ามืดแน่นอนในที่สุดพี่ก็ตามหามันเจอจนได้นะครับสำหรับปราสาทนี้โอ้โหพี่นี่ เหนื่อยเหลือเกิน Floating Total นะครับผมเป็นแมนชั่นนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะสว่างมากแล้วก็โอ้นี่ไง Blox Fruit กาชาแล้วก็ Blox Fruit Dealer นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Set Home Point เดี๋ยวเข้าไปดูข้างบนดีกว่าโอ้โหแสบตามากพื้นอันเนี้ยเปิดดำดีกว่าอันนี้คืออะไรอ่ะเออคุณเห็นกระดานอ๋อโอเคตัวกระดานบอร์ดนะครับตัวเนี้ย Awakening Expert สวัสดีผลปีศาจของคุณตื่นหรือยังอ๋อโอเคนี่เป็นตัวที่อยู่ใต้คาเฟ่ใช่ใช่ออมนี่คือป้ายของเราอันนี้คือตัวที่ฉายานะ Titan Starlit ใช่ป่ะไอ้ Specialist ใช่ป่ะ Specialist ขออภัยด้วยอ่านผิด Titan Specialist แล้วอันนี้ก็เป็นตัวสุ่มเผ่าแน่เลยแล้วก็จะเป็นตัว Color Specialist โอเคก็ประมาณนี้นะสู่ตรงนี้โหในสุดกว่าเราจะมาเจอได้นะผมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลปิดคลิปกันนะครับน้องๆมาครับน้องๆตอนนี้พี่ก็มาอยู่หน้า Blox Fruits กาชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มผลปีศาจครั้งแรกในโลกสามของเรานะครับผมหลังจากที่เราเกลือจากโลกสองมาก็เยอะมากมายนะครับวันนี้เรามาถึงโลกสามครั้งแรกเราต้องมาเจิมนะครับผมด้วยสูตรของน้องนะครับผมมาดูน้องคนนี้ครับผมบอกว่าสูตรสุ่มผลของผมนะครับหนึ่งเลยครับถือผลกิโลหรือผลบาร์กี้แล้วสุ่มครับได้โมจิเอ้ยผลนี้เอ้ยสูตรนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจัดมานะครับผมเดี๋ยวพี่จะถือเป็นผลทางด้านของบาร์กี้แล้วกันนะชอปฟู้ดนะครับผมแล้วสุ่มเลยนะมาดูกันว่าพี่จะได้ผลอะไรมากดแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงเอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้โอ้โหโอเค Blox Fruits กาชาเกือบกดกินแล้วเองเกือบร้องปั๊บผลโมจิเหรอเอ็งดูนี่เรียกว่าผลโมจิเหรอ ถือว่ายังเกลืออยู่นะครับสูตรนี้โอ้โหนี่แหละผลโมจิไม่นะ วาง เป็นยังไงกันบ้างครับกับวันนี้ในที่สุดพี่ก็มาโลกสามเป็นที่สำเร็จแล้วนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะและจะได้มาคอมเมนต์กันอย่างไวด่วนจีเลยนะครับและสำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าจะมาดูกันว่าคลิปหน้าพี่จะผจญภัยโลกสามยังไงบ้างสวัสดีครับ